สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยตกเครื่องกระเป๋าหายนอนสนามบินค่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงจะเล่าให้ฟังนะคะ เริ่มจากเราเนี่ยจะจองตั๋วเครื่องบิน flight กรุงเทพปารีสสายการบินชื่อว่า Aeroflot หลายคนอาจจะรู้จักนะคะสายการบินนี้ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้จักนัดเราตอนนั้นน่ะเราไม่รู้จักสายการบินนี้ Aeroflot คืออะไรของประเทศอะไร เป็นสายการบินประจำชาติของประเทศรัสเซียค่ะ เป็นสายการบินที่แบบเก่าแก่มาก ตั้งแต่สมัยที่รัสเซียยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่อะค่ะ ราคามันก็แบบถูกเลยนะ ประมาณว่าสมมติว่าตั๋วกรุงเทพไปฝรั่งเศสนะตอนนั้นอะมัน สองหมื่น บาท แต่สายการบินนี้จะ หมื่นหกพัน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ จองไปเรียบร้อย พอถึงวันเดินทางเนี่ย เราก็ไปที่สนามบินเลยค่ะ พร้อมกับพาสปอร์ตของเราที่มีประทับตาวีซ่าว่าโอเค ฉันสามารถไปประเทศฝรั่งเศสได้นะ ตอนนั้นนะคะ มันเป็น flight แปดโมงเช้า เราก็ไปถึงสนามบินตอนหกโมงเช้านะคะ พอไปถึงเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ค่ะ เขาก็บอกว่าน้องพี่ขอดูเงินสดหน่อย น้องมีเงินสดเท่าไหร่ แล้วก็แบบเฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอ เออพี่หนูมีบัตรเครดิตไปอะค่ะ แล้วบอกแล้วเงินสดติดตัวล่ะ แล้วก็แบบโชว์ให้เขาดูอะค่ะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพัน บาทอะค่ะ ตอนนั้นจะไปฝรั่งเศสแค่สิบวันนะคะ แค่สิบวันเอาไป ห้าพัน บาท เขาบอกน้องไม่พอ น้องต้องไปกดเงินสดมาให้ได้ประมาณ ห้าร้อย ยูโร ณ ตอนนั้นคือ สองหมื่น กว่าบาท แล้วเราก็แบบหุยขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ground staff อะค่ะ เขาก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดน้องไปถึงที่ฝรั่งเศสอะ เจ้าหน้าที่ตม.เขาอาจจะขอดูเงินน้องก็ได้ ถ้าเกิดน้องอะเงินไม่ถึง สองหมื่น อะ เขาก็จะส่งน้องกลับ เราก็อ้าโอเค อ่ะ เดี๋ยวหนูไปถอน แล้วปกตินะคะ เราเป็นคนที่ไม่พกเงินสดเยอะค่ะ ส่วนมากหลักๆที่มีน่ะ สามร้อย บาทต่อวัน ขนาดแม่ให้ตังไปจ่ายค่าเรียนพิเศษ สามพัน บาทน่ะ นี่เดินกอดกระเป๋าเลยนะคะ คิดดูก่อนแบบว่าทุกคนคือโจร ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น มี สามพัน บาทเนี่ย แบงค์พันสามใบเนี่ย แล้วเนี่ย มาให้พกเงิน สองหมื่น บาท แล้วต้องเดินทางข้ามประเทศอ่ะคุณคะ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ หวาดระแวงไปซะทุกคนเลยค่ะ รู้สึกแบบว่าทุกคนคือขโมย ทุกคนคือโจร ใครเข้าใกล้กู มึงคือขโมย มึงจะมาเอาเงินกูใช่ไหม มึงรู้ใช่ไหมว่ากูมีเงิน สองหมื่น บาทอยู่ในกระเป๋า คือคิดดูดิเป็นบ้าไปแล้วอะ มันทำให้ฉันเป็นบ้า เขาบอกเท่านั้นยังไม่พอ ก็คือเขาขอเอกสารทุกอย่างเหมือนตอนเราขอเราขอวีซ่าค่ะ เฮ้ย มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ วีซ่าก็มีอยู่ในมือแล้วนะเว้ย แล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อนนะเว้ย ก่อนหน้านี้เราเคยไปอังกฤษ แล้วก็เคยไปฝรั่งเศสมาก่อนค่ะ แล้วณตอนนั้นหกโมงเช้าอะค่ะ แล้วเราอยู่สนามบินแล้วอะ แล้วเครื่องอะออกแปดโมงอะ คืออีกสองชั่วโมงอะ โอเค เขาบอกว่าเนี่ยน้อง แล้วน้องจะไปพักที่ไหน แผนการเที่ยวเป็นยังไง เออ เราก็เล่าให้ฟังว่า อ๋อเนี่ยนะคะ หนูไปฝรั่งเศสสิบวันนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพอหนูไปลงปารีสปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หนูก็จะขึ้นไปภาคเหนือ ไปงานคริสต์มาสที่ครอบครัวของแฟนนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า โอเค งั้นน้องจะต้องมีหลักฐานในสิ่งที่น้องพูด ก็คือตอนนั้นยังเป็นแค่คู่หมั้นกันนะคะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะจะจดทะเบียนสมรสกับฝรั่งเศสไม่ใช่จูงมือเดินไปอำเภอแล้วจดได้เลยนะคะ มันมีเอกสารมีอะไรเยอะแยะมากมายต้องใช้เวลาค่ะ และทีเนี้ยเขาบอกว่าจะต้องมีเอกสารจากฝ่ายชายเขียนมานะคะ ว่าจะให้ผู้หญิงคนนี้มาที่บ้านอย่างนั้นอย่างนี้ ใบโชว์เงินเดือนของฝ่ายชายอะค่ะ ว่าเขามีรายรับเท่านี้นะ โอเคเขาสามารถดูแลเราได้นะ คือเป็นห่วงเราประดุจหนึ่งว่าเป็นผู้ปกครองของเรา ประมาณว่าลูกลูกจะไปแต่งงานกับเขาน่ะหัวนอนปลายตีนเขาเป็นยังไง ฐานะการงานอาชีพเขาเป็นยังไง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ รูปภาพของเราสองคนเนี่ยปริ้นออกมานะคะ ให้ดูว่าเราเนี่ยไปเจอแฟนจริงๆนะ ไม่ได้ไปเจอสแกมเมอร์ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนแล้วเราบอกเอาพี่แล้วหนูจะไปเอาอะไรมาจากไหน นี่มันหกโมงเช้านะสุวรรณภูมิเขาบอกอ๋อข้างล่างอ่ะมีร้านเอกสารร้านปริ้นแล้วเราก็แบบโหเราอ่ะก็ต้องแบบโทรหาทองดีอะค่ะ ตอนนั้นอ่ะเทียบในเวลาฝรั่งเศสแล้วอะค่ะ มันเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆค่ะ เราก็โทรหาเขานะคะ ให้เขาอะเขียนเขียนเสร็จถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จส่งอีเมล แล้วเราก็ไปปริ้นค่ะ แล้วระหว่างนั้นนะคะที่เขาเขียนเราก็ไปเอารูปเอาเลิฟอะไรมาปริ้นนะคะปริ้นที่สุวรรณภูมิอ่ะมันปริ้นแพงนะคะคุณค่ะแผ่นละสิบบาทอ่ะ ถ้าบอกกันแต่แรกจะได้ไปปริ้นที่ออฟฟิศปริ้นฟรี มึงดีลงานกันกับร้านถ่ายเอกสารร้านปริ้นมาวะมึงเป็น partnership กันหรือเปล่าเนี่ยเออเกิดมาไม่เคยเจอ หรือยังไงหรือว่าหน้าตากูมันดูแบบไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ แบบประมาณว่าอีนี่ไปแล้วไปรับแน่นอน ซึ่งในขณะนั้นน่ะเราก็มีหลักฐานมาโชว์นะคะว่าเราอะยังทำงานบริษัทกฎหมาย law firm นะคะ ตอนหลังเราก็มาเข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะ แล้วถ้าฝรั่งเศสอ่ะเขาต้องส่งตัวเรากลับมาที่ไทยอ่ะ คือไม่ให้เข้าประเทศไม่ผ่านตมว่างั้นที่จักจะต้องกลับอีกสิบวันจะต้องเลื่อนมากลับเดี๋ยวนี้ตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะ เออบริษัทเขาก็จะทำให้ระบบเขารวน เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะแบบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอะค่ะ ประมาณว่าทุกคนที่จะไปฝรั่งเศสคุณจะต้องสามารถผ่านเข้าไปในตมได้ โอเค อันนี้เราเข้าใจ แต่มึงก็ควรแจ้งล่วงหน้าไง ควรบอกก่อนไหมอะเออควรจะแบบเขียนหมายเหตุตั้งแต่ตอนที่ซื้อตั๋วแล้วอะค่ะ แล้วแบบมาวิ่งไฟลนตูดตอนที่กำลังจะขึ้นเครื่องอะมันเป็นอะไรที่แบบเครียดมากเลยนะคะ ต้องวิ่งไปถอนเงินไปปริ้นแล้วอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ๊ยความรู้สึกก็ตื่นเต้นอยู่แล้วอะการไปสนามบินอะซึ่งปัญหาที่เราเจอที่เคาน์เตอร์ที่สุวรรณภูมิอะค่ะ ไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวนะคะ มีสะใภ้ฝรั่งเศสคนหนึ่งอะค่ะเขาก็โดนเหมือนกันนะคะ ซึ่งแบบวุ่นวายเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเราก็ไป search ในพันทิปนะคะ ก็มีคนโดนเหมือนกันค่ะ พอทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพเขาก็อนุญาตให้เราเนี่ยผ่านเข้าไปค่ะ ทีนี้แหละค่ะ วิ่งหางจุกตูดค่ะ เพราะว่าอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีประตูเครื่องจะปิดค่ะ เขาก็ประกาศชื่อเราเลยนะคะ ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ เราก็วิ่ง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 แล้วแบบบรรยากาศรอบๆนะณสุวรรณภูมิตอนนั้นนะคะ ผู้คนเนี่ย โอ้ยไฮโซไฮโซเนี่ยช้อปปิ้ง duty free กันแบบว่า โอ้ยลองน้ำหอมกัน เฮ้ยขนมอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นโอ้ยคิดแคทมีหลายรสเลย duty free แบบว่าสนุกสนานเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งนี่คือสิ่งแวดล้อมกูบางคนก็นั่งจิบกาแฟนะวิ่งเป็นหมากับกระเป๋าลากกรุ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 กขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ แอร์สายการบินเนี้ยสวยเลยสวยเป็นบาร์บี้เลยนะคะชุดแอร์ก็สวยเซ็กซี่เลยนะคะเป็นชุดแอร์สีส้มค่ะอาหารก็อร่อยนะคะแล้วก่อนหน้านี้เราไปอ่านในพันทิปมาว่าสายการบินแอโรฟลอตเป็นยังไงโอ้โหคุณขาอ่านในพันทิปนะมันบอกว่าหุ้ยเครื่องบินเก่าเขาใช้เครื่องบินตั้งแต่สมัยที่เป็นสหภาพโซเวียตอะเป็นเครื่องบินรบอะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่องบินพาณิชย์โอ้โหแม่งกูแบบจินตนาการภาพไว้เลยแบบว่าผู้โดยสารทุกคนนะคุณจะต้องใส่ร่มชูชีพเอาไว้นะ <laughs> พร้อมโดดเสมออย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วไม่เลยค่ะคุณขาเครื่องบินใหม่ทันสมัยช่องใส่สัมภาระข้างบนก็ใหญ่นะคะมีไฟทางเดินมันไฟสีฟ้าสีม่วงมีทีวีมีเกมอะไรคือครบครันทันสมัยแอร์สวยงามอาหารในเครื่องบินนะคะก็อร่อยเลยค่ะกินดีอยู่ดีนะคะแล้วไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเราไหมนะสมมติว่ามันจะมีของแจกมาไม่ว่าจะเป็นผ้าเย็นซองน้ำตาลซองถั่วเงี้ยขนมถั่วเงี้ยบางทีเราก็ไม่กินอ่ะแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าอะค่ะขนาดซองน้ำตาลนะสมมติแอร์ค่อยมาสองซองเราใส่ซองนึงอีกซองนึงแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเราเออไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเราไหมนะ แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือ attitude ของแอร์เขาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนแอร์ไทยแอร์ไทยเนี่ยจะพะเน้าพะนอผู้โดยสารขอโทษนะคะคุณพี่คะรบกวนคาดเข็มขัดด้วยนะคะเออรบกวนเอาน้องนั่งอีกที่นึงนะคะเออขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแอร์รัสเซียเนี่ยเขาเขาจะแบบกรุณาใส่เข็มขัดค่ะเพื่อความปลอดภัยใส่ค่ะใส่เดี๋ยวนี้เอาเด็กมานั่งข้างๆค่ะถ้าเกิดผู้ปกครองดื้อแอร์ก็จับคาดเข็มขัดเลยปรึ๊บคือแอร์เขาต้องดิวกับผู้โดยสารชาวรัสเซียเออต้องโหดๆนิดนึงมีเด็กอ่ะในเครื่องอ่ะมันร้องแล้วร้องอีกร้องไปร้องมามันอ้วกค่ะเราก็ดูนะ reaction แอร์จะทำยังไงเพราะว่าพอมันอ้วกแล้วอ่ะจะต้องรีบเช็ดนะคะไม่อย่างนั้นมันจะเหม็นหึ่งเหม็นเน่าไปทั้งเครื่องนะคะแอร์นะคะก็เดินมาทำหน้าแบบ แล้วก็เอาทิชชู่อ่ะโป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 ะไปบนอ้วกอะค่ะเอาเท้ากดกดไปที่กองทิชชู่นะคะแล้วก็กวาดกวาดกวาดนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็หยิบกองอ้วกเนี่ยใส่ถุงก๊อบแก๊ปอะค่ะเออจัดการแล้วก็ฉีดสเปรย์ปุ๊บแล้วก็ด่าอีเด็กอ้วกไปยกนึงค่ะไอ้บรัสมันคะ บรัสกะ <laughs> แล้วแบบโอ้โห ชอบอะเราจะต้องไปต่อเครื่องที่มอสโกค่ะมอสโกเป็นเมืองหลวงของประเทศรัสเซียนะคะซึ่งเรามีเวลาต่อเครื่องเนี่ยสองชั่วโมงเพื่อที่จะต่อเครื่องจากมอสโกไปปารีสแล้วในตอนนั้นนะมันเป็นหน้าหนาวนะคะเป็นเดือนธันวาค่ะหิมะตกค่ะทำให้เครื่อง delay ค่ะเพราะว่าหิมะมันตกใช่ไหมคะการขับเครื่องบินของกัปตันเนี่ยนึกนึกออกไหมคะว่าจากที่ถ้าเกิดว่าเป็นท้องฟ้าแจ่มใสอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินเขาก็จะขับได้อย่างเมามันซิ่งเลยเอ๊ะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดหิมะตกเขาก็จะต้องแบบว่าใช้ความระมัดระวังกระจกเป็นฝ้านู่นนี่นั่นอะ กูก็เปรียบเทียบไปเนาะโอเคพอเครื่องถึงสนามบินแล้วนะคะประเทศรัสเซียนะคะในเมืองหลวงกรุงมอสโกเนี่ยมีสนามบินถึงสามสนามบินเลยค่ะแล้วชื่อแต่ละสนามบินนะคะแม่เจ้าสนามบินแรกนะคะชื่อว่าสนามบินนานาชาติเซเรเมียทเทวาสนามบินที่สองนะคะสนามบินนานาชาติโดโมเดโวโว อะไรวะโคโดโมะอะไรนะอีกสนามบินหนึ่งนะคะชื่อว่าสนามบินนานาชาติวนูโคโวค่ะซึ่งสนามบินที่เราจะลงนะคะคือเซเรเมียทเทวาพอเครื่องบินลงปั๊บไม่เขาไม่ได้ต่องวงช้างให้อ่ะค่ะเราจะต้องขึ้นรถบัสแล้วจากรถบัสเนี่ยก็ไปถึง terminal ค่ะแล้วปรากฏว่าฝนหิมะมันตกค่ะแล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้เห็นหิมะของจริงๆตกจริงๆตกแบบหนาๆฟูๆเลยแบบโอ้โห แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเอลซ่าแบบเพลิดเพลินในหิมะอีเป็นครั้งแรกที่
ที่รอมาเนิ่นนาน
ทั้งๆที่แบบทุกคนนี่แบบหิมะหล่นแบบว่าเหมือนฝนตกอ่ะเออ ขึ้นรถบัสไปปรากฏว่าไปเจอพี่ผู้หญิงคนไทยเขาบอกว่าเขาจะไปทำงานนวดที่รัสเซียนะคะก็เออคุยคุยกันมานะคะพอรถบัสลงปุ๊บนะคะก็เห็นพนักงาน ground staff อะค่ะโอ้โหหล่อมากแก้มแดงเป็นฝรั่งอะยืนโบกไฟอย่างเงี้ยโหโคตรเท่เลยก็ลงมาเดินผ่านหิมะมาด้วยความเพลิดเพลินค่ะก็ไม่รู้อะไรหรอกนะอ่ะก็ไหลไปตามคนเห็นคนเขาเดินไปทางไหนอ่ะเขาไปทางนี้ก็ไปไปไปอ่ะเดินไปก็ไปยืนรอต่อแถวค่ะเสร็จแล้วทีเนี้ยก็เห็นเขากรอกเอกสารอะไรกันนะคะเออพี่คนไทยบอกน้องกรอกเอกสารยังเนี่ยจะเข้าประเทศรัสเซียแล้วเราก็คิดแบบเอ้ยเรามาต่อเครื่องเราต้องกรอกหรือเปล่าวะเราไม่ได้เข้าประเทศรัสเซียแต่ว่าแต่เราก็มาต่อเครื่องที่รัสเซียเอ๊ะมันมันจะยังไงก็ต่อคิวไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะมาระลึกขึ้นได้นะคะแต่ก่อนที่เคยไปอังกฤษอะค่ะก็ต้องไปต่อเครื่องเหมือนกันก็ไม่เห็นจะต้องกรอกเอกสารต่อคิวสัมภาษณ์กับตมอะไรอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็แบบเฮ้ยกว่าระลึกชาติได้คือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเออแล้วเครื่องบินมันก็ delay แล้วใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะเรามีเวลาเปลี่ยนเครื่องแค่สองชั่วโมงนะคะออกจากแถวเฮ้ยพี่ๆหนูว่าหนูไปผิดว่ะ ปรากฏว่าสนามบินมันใหญ่มากใหญ่กว่าสุวรรณภูมิค่ะคุณขาประเทศนี้มีประชากรทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านคนค่ะเป็นประมาณสองเท่าของจำนวนประชากรเมืองไทยอะค่ะจะไป Terminal E เนี่ยโอ้ยเดินสลับซับซ้อนเดิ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 นแล้วยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยโอ้ยเดินตั้งนานเว้ยเพิ่ง Terminal B เหรอเนี่ยท้ายแล้วจนแล้วจนรอดนะคะก็ไปถึง gate ที่เราจะต้องขึ้นไปต่อเครื่องบินแล้วปรากฏว่า ground staff บอกว่า I'm sorry เราก็แบบ what ประตูเครื่องปิดใส่หน้าแล้วทำยังไงอะปรากฏว่ามันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวค่ะคุณขาคนที่เขาที่มาพร้อมกับเรามาจากกรุงเทพเนี่ยตกเครื่องกันทั้งนั้นเลยค่ะคุณขา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ไปหลงต่อแถวผิดนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามเครื่องบินมัน delay อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าหิมะมันตกนะคะ คนตกเครื่องก็เต็มเลยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเออให้ไปติดต่อที่แผนก information อุ้ยก็มีคนนะคะ เป็นร้อยคนเลยนะคะ ไปลุมอออยู่ที่โต๊ะ information ค่ะคุณขาคุณป้า information ทำงานคนเดียวแบบโอ้ยต้องแบกรับแรงกดดันนะคะ ผู้โดยสารที่ตกเครื่องนะคะเขาจะมาพร้อมกับความเครียดความทุกข์ความเศร้าความโมโหนะคะ แล้วคุณป้าคนนี้เขาต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ไปเจอพี่คนไทยคนหนึ่งอะค่ะ เขามากับสามีเป็นฝรั่งนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยค่ะ เขาบอกเขาอะจะไปเยอรมัน เขาก็ต่อเครื่องมาจากกรุงเทพนั่นแหละ แต่ดูเขาชิลมากเขาแบบเออเนี่ยน้องไม่เป็นไรไม่ต้องไปคิดมากหรอก เดี๋ยวเขาก็ให้นอนโรงแรมแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ แล้วก็บินใหม่ เอ้ยไม่ต้องคิดมาก แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเขาเก๋อย่างนี้วะเขาแบบชิลๆแบบเข็นรถเข็นลูกแบบเอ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 แต่หันไปมองหน้าผัวเขาว่าผัวเขาร้อนรนมากแบบ แบบ how can I do how can I do อย่างเงี้ยค่ะ แล้วณตอนนั้นเราก็ต้องรวบรวม skill ภาษาอังกฤษที่ได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ โอ้ยณนาทีนั้นนะคะ อยากจะขอขอบคุณครูทุกท่านที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาภาษาอังกฤษให้เราทำให้เราสามารถสื่อสารกับคุณป้าได้ในวันนั้นนะคะคือภาษาอังกฤษเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะคะ โอเค แค่ว่าขอข้าวฝรั่งกินได้นะคะ ใช้คำศัพท์ง่ายๆค่ะ คุณป้าขาหนูตกเครื่องค่ะ และหนูต้องการเครื่องบินใหม่เพื่อที่จะบินไปฝรั่งเศสค่ะ นี่คือ point ของประโยคบทสนทนาแค่นี้ คุณป้าแกก็บอกมาว่า โอเค ได้ เดี๋ยวเราจัดเครื่องบินไปให้ใหม่นะจ๊ะ แต่ว่าเครื่องบิน flight ใหม่เนี่ยจะเป็นวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้า และณตอนนั้นที่เรามาถึงรัสเซียนะคะ เป็นเวลาของรัสเซียเนี่ยประมาณสามทุ่มค่ะ แล้วเราก็แบบแปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ แล้วคือทองดีน่ะเขารอเราอยู่ที่ปารีสอะค่ะ แล้วเราก็แบบเอองั้นฉันต้องการติดต่อกับคนที่ปารีสอะฉันจะทำยังไง เขาบอกว่าเขามีโทรศัพท์ โทรศัพท์ที่ที่สนามบินเป็นเหมือนโทรศัพท์บ้านนะคะ อันนี้เขาใช้อินเทอร์เน็ตโทร เพราะฉะนั้นจะสามารถโทรได้ทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็โอเคโทรบอกมิเชลว่าโอเคเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นนะ ได้แปดโมงเช้างั้นขอตั๋วหน่อย เขาบอกตั๋วน่ะเธอจะต้องกลับมาใหม่ที่เคาน์เตอร์นี้ประมาณเจ็ดโมงเช้า มันเหมือนมันไม่มีอะไรการันตีเราเลยค่ะ แล้วฉันจะมั่นใจได้ยังไง คุณพูดกับฉันแบบนี้เสร็จแล้วคุณก็เลิกงานออกกะ แล้วก็พนักงานคนใหม่มาแทนอ่ะ แล้วอยู่ๆฉันจะไปเดินขอตั๋วกับพนักงานคนใหม่ แล้วเขาจะรู้เหรอว่าฉันเป็นใครเป็นอีแก้วอีคำมาจากไหน ก็บอกเออมันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นแบบนี้โอเค ไม่ต้องห่วง don't worry แล้วเขาก็ถามว่าแล้วบาร์โค้ดกระเป๋าเดินทางล่ะ แล้วก็แบบบาร์โค้ดกระเป๋าเดินทาง แล้วมันอยู่ไหนอะเออ แล้วเขาก็บอกก็ปกติมันจะต้องแปะมากับตั๋วโดยสารน่ะ มันจะแปะบาร์โค้ดมา คุณทำบาร์โค้ดหายไปที่ไหน แล้วบอกไม่รู้อ่ะ บอกอ้าวถ้าคุณไม่รู้เราก็เช็คกระเป๋าให้คุณไม่ได้นะ ว่าตอนนี้กระเป๋าคุณอยู่ไหน ที่รัสเซีย หรือว่ามันบินไปปารีสแล้ว แล้วทำยังไง อ้าวตายห่าแล้ว
โหยหาความรักความเมตตา
แล้วก็เดินออกมาด้วยสิ้นหวัง ไม่มีตั๋วอยู่ในมือ ไม่มีอะไรมาการันตีแล้วว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้บิน คำพูดคนมันก็เป็นแค่ลมปากค่ะคุณคะ เริ่มหิวน้ำละ ก็ไปซื้อน้ำค่ะ แล้วคือเขารับสองสกุลเงินนะคะ คือเงินรูเบิลรัสเซียกับเงินดอลลาร์ แต่เรามีเงินยูโรไปค่ะ เงินบาทนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เขาบอกว่างั้นไม่เป็นไร จ่ายเป็นเงินยูโรก็ได้ เดี๋ยวเขาเขาคำนวณของเขาอ่ะ ก็จ่ายเงินยูโรไป แล้วแม่งก็ไม่ทอนเงินกู เงินทอน เงินทอน แล้วเขาก็แบบทอนเงินให้เราอ่ะ เป็นเงินรูเบิลรัสเซีย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เงินเนี้ยมันเท่าไหร่ อาจจะเป็นเหรียญสลึงหนึ่งก็ได้ คิดซะว่าได้เหรียญรัสเซียมาไว้ให้พ่อสะสมหมดอ่ะก็ไปหาที่นั่งพักพิงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ดื่มน้ำจนหมดก็หิวน้ำอีกค่ะ ก็กะว่าจะไปซื้อน้ำอีกนะคะ แล้วก็เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ ก็เลยกะว่าเอ้ยช่างแม่งช่างแม่งบุ้ง เธอต้องไม่งก เธอต้องเลิกงก ไปหาซื้ออะไรกิน เราจะต้องมีชีวิตอยู่คืนนี้จนไปถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะ โอเค ก็ไปค่ะ ปรากฏว่าร้านค้าเขาปิดแล้วค่ะคุณคะ สิ่งที่ดิฉันทำได้นะคะ คือไปกินน้ำก๊อกในห้องน้ำค่ะ น้ำจากอ่างล้างหน้าค่ะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะหิมะมันตกนะคะ ก็ไปกรองน้ำกินค่ะ นึกถึงสมัยที่เป็นเด็กมัธยมนะคะ ไปกรองตู้กรองน้ำกิน อันนี้ก็กรองอยู่ในห้องน้ำนะคะ จากนั้นก็เริ่มหิว ร้านค้าก็ปิด ทำไงดีวะ นึกขึ้นได้ตะกี้ไงบนเครื่องที่เราแฮปซูก้ามาซองหนึ่ง เราก็นั่งนะคะ แล้วก็ฉีกน้ำตาลค่ะ แล้วก็กินน้ำตาลไป โอ้ยเวทนามากเลยค่ะชีวิตค่ะ แล้วแบตก็จะหมด แล้วหัวปลั๊กของไทยเนี่ยนะคะ เสียบของรัสเซียไม่ได้ แล้วเราไม่มีตัวแปลงหัวปลั๊ก เพราะฉะนั้นเราก็มีแบตเตอรี่เหลืออยู่น้อยนิดคุณคะคิดดู เวทนาขนาดไหนก็ต้อง save แบตเตอรี่ สิ่งที่จะทำให้ค่ำคืนนี้ผ่านไปโดยเร็วก็คือการนอน กูจะนอนตั้งแต่หัวค่ำนี่แหละสี่ทุ่ม โอเค เป็นเด็กอนามัยนอนละ คือไอพี่คนไทยเมื่อตะกี้ที่เขาบอกว่าทางสนามบินน่ะเขาจะออกค่าโรงแรมให้ แต่ว่าทำไมเราไปคุยกับเขา เขาบอกไม่นะ ไม่ได้ออกให้ คุณต้องจ่ายเอง เขาเปลี่ยนตั๋วให้ เราก็แบบไม่เป็นไร เอาน่ะ นอนนอนไป นอนสนามบิน เหมือน backpacker โอเค ก็ ก็คิดในใจนะคะว่าเดี๋ยวเราจะนอนยืดเหยียดยาวบนเก้าอี้เลยนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะ มันไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีผู้โดยสารค่ะ ไม่ได้ไปรบกวนคนอื่นนะคะ มันไม่เหมือนตอนกลางวันที่ลูกค้าแบบแน่นแออัดนะคะ ตอนคืนคือหวงเหวงกุ๊กกูมาก แต่ปรากฏว่าเก้าอี้ที่สนามบินนะคะ มันเป็นเก้าอี้ที่มันเป็นมีที่วางแขนเป็นเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ละที่เป็นที่วางแขนเป็นเหล็ก เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะนอนเหยียดได้ค่ะ เราจะต้องนอนเหมือนนอนอยู่ในรถทัวร์ค่ะ แต่รถทัวร์เนี่ยเบาะมันยังสูงไงนะคะ แต่อันเนี้ยเบาะมันแค่เนี้ย หัวสั่นหัวคลอนอย่างเงี้ยค่ะ และทีเนี้ยเราก็คิดไงว่า แล้วถ้าเกิดเราตื่นขึ้นมา แล้วกระเป๋าที่เราขึ้นเครื่องมันหายไปทำยังไงวะ อีกกระเป๋าล้อลาก เพราะฉะนั้นก็เลยทำอย่างนี้ค่ะ ตอนนั้นเราใส่เสื้อโค้ทใช่ไหมคะ และเสื้อโค้ทมันจะมีเชือกแบบนี้ใช่ไหมคะ เราถอดเชือกออกมา เราก็เอากระเป๋าเดินทางเนี่ย ผูกเชือกไว้ข้างหนึ่งอย่างนี้ แล้วปลายเชือกอีกข้างหนึ่งเนี่ย ก็เอามามัดมือกับเราของเราไว้ โอ้โห เหมือนกูเป็นคนไข้โรคจิต <laughs> ที่หมอเนี่ยต้องจับไว้เพราะกูดิ้น <laughs> ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยค่ะหกโมงเช้า เวลาทั้งคืนที่เราอยู่สนามบินอะที่เรานอนอะเราก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เพราะว่าสนามบินอะมันประกาศตลอดเวลาค่ะ จนเราอะสามารถประกาศเป็นภาษารัสเซียได้เลยอะคิดดูดิ
Московский аэропорту ахонше un passanche вкит ивит а аэрофораситулондо.
<laughs> ตื่นมาถึงก็รู้สึกอยากแปรงฟันอยากแปรงฟัน แต่ว่ามีแปรงสีฟันแต่ไม่มียาสีฟันเดี๋ยวไปซื้อยาสีฟันก่อน ก็ไปถึงมันจะมีร้านสะดวกซื้อนะคะ ไปซื้อยาสีฟัน ปรากฏว่าไม่มียาสีฟันขายค่ะ เขาบอกว่ายาสีฟันขายที่ร้านขายยา ร้านขายยาเปิดเจ็ดโมงเช้า What? ยาสีฟันขายที่ร้านขายยา แล้วเขาแบบสงสัยอะไร ก็ยาสีฟันก็ต้องขายที่ร้านขายยาสิ ซึ่งอันเนี้ยตอนเรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสอะเรามีเพื่อนคนรัสเซียแล้วเราไปถามว่าจริงหรือเปล่า ที่ยาสีฟันขายที่ร้านขายยาเขาบอกจริง โอเคได้ กูรอเจ็ดโมงไปซื้อยาสีฟันกับเภสัชกร พอเจ็ดโมงก็ไปซื้อยาสีฟันอะไรเรียบร้อยแล้ว ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยปั๊บเจ็ดโมงนิดๆนะคะ ก็ไปที่เคาน์เตอร์เดิมที่คุณป้าเคยให้สัญญิงสัญญากับเราไว้ ปรากฏว่าเคาน์เตอร์ไม่มีพนักงานเลย แล้วเขาบอกว่าให้เราบิน flight แปดโมง แต่ตอนเนี้ยเจ็ดโมงกว่าๆแล้ว ทำไมมึงไม่มาทำงานกัน <laughs> แล้วฉันจะทำยังไง แล้วก็แบบเอาแล้วทำไงดีวะ ก็แบบรอแบบกระสับกระส่ายอะค่ะคุณขาห้านาทีที่เรายืนรอนะคะ เหมือนห้าสิบนาทีเลยค่ะคุณขาทั้งๆที่ห้านาทีของทุกคนอะจริงๆแล้วมันเท่ากันนะคะคุณขาแต่ว่าห้านาทีของคนใจเย็นกับห้านาทีของคนใจร้อนเนี่ยห้านาทีมันไม่เท่ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นอะเราก็เห็นมีมีพนักงาน ground คนหนึ่งอะเขาเดินผ่านไปอะคือเขาเดินผ่านเฉยๆนะคะ เราก็เรียกเขาแบบเฮ้ย excuse me excuse me เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังสิ่งที่เกิดขึ้น เขาแบบทำหน้าแบบ โอเค give me your passport ซึ่งการบริการของชาวรัสเซียนะคะ อย่าไปคาดหวังให้เขายิ้มนะคะ เพราะว่าประเทศชาวรัสเซียเขามองว่าถ้าเกิดคุณสามารถยิ้มให้กับทุกสิ่งทุกอย่างหมูหมากาไก่ คนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้แสดงออกให้เห็นว่าคุณเป็นคนไม่จริงใจทำไมคนเราคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถยิ้มหรือดีใจอะไรได้ตลอดเวลาทำไมสามารถยิ้มดีใจยิ้มมีความสุขเมื่อเห็นคนแปลกหน้า เพราะฉะนั้นคนรัสเซียเขาก็จะไม่ยิ้มถ้าไม่มีเหตุผลให้รู้สึกว่าแบบฉันต้องยิ้ม เพราะฉะนั้นให้เข้าใจธรรมชาติของเขานะคะ เขาไม่ได้หยิ่งทัศนคติเขาเป็นแบบนี้ เราจะไปตัดสินเขาอย่างนั้นไม่ได้นะคะ แล้วก็แบบ อ่ะ โอเค แล้วเขาก็บอกว่า รออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกลับมา แล้วเขาก็ไปกับพาสปอร์ตของเราค่ะคุณขา ตั๋วกูไม่มี พาสปอร์ตไม่มี และอีแหม่มตะกี้ที่มาเอาพาสปอร์ตกูเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นน้ำบ่อสุดท้ายแล้วอ่ะ อีแหม่มเนี้ย แล้วมึงเอาพาสปอร์ตกูไป แล้วเครื่องออกแปดโมงนะคะ และตอนนี้คือเจ็ดโมงกว่าๆแล้วอ่ะ ตาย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 ฝาก ตอนนี้ฝากชีวิตไว้กับแหม่มคนนี้แล้ว คือสถานการณ์ตอนนี้กลับไทยก็กลับไม่ได้ ไปฝรั่งเศสก็ไม่ได้ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เดินหน้าไม่ได้ ถอยหลังไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณขา นางฟ้าแหม่มของเรามาเจ็ดโมงครึ่งพร้อมกับตั๋วของ Air France ค่ะคุณค่ะ จากนั้นก็แบบโอ้ย thank you so much แบบขอบคุณขอบคุณมากๆ คุณคือนางฟ้ามาโปรดค่ะ และสิ่งหนึ่งที่สังเกตนะคะ ในสนามบินผู้หญิงรัสเซียสวยมาก สวยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆอะค่ะ อายุ สิบ กว่าๆ หรือจะเป็นสาวๆ ยี่สิบ กว่าๆ หรือจะเป็นวัยกลางคน สามสิบ กว่าๆ หรือจะเป็นวัย senior ห้าสิบ หกสิบ สวยหมดเลยค่ะ สวยเหมือนบาร์บี้ แต่งตัวดีไม่อ้วนไม่เพละนะคะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่หนุ่มๆยุโรปเนี่ยเขาชอบผู้หญิงรัสเซียมากเลยนะคะ ต่อไปได้ขึ้นเครื่องแล้ว ได้ขึ้นเครื่อง Air France โอ้ย จะได้ไปถึงฝรั่งเศสสักทีนึง ปรากฏว่า <laughs> คนฟังบอกอุปสรรคเยอะเหลือเกิน อย่างที่บอกค่ะ หิมะมันตกหนามาก ไม่สามารถเอาเครื่องเครื่องบินน่ะขึ้นเครื่องไปได้ค่ะคุณคะ เวลาที่มันจะบินขึ้นเนี่ย มันจะต้องวิ่งอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ วิ่งบนรันเวย์ตึ๊ดๆๆๆๆๆแล้วก็ค่อยขึ้น แต่ว่ารันเวย์เนี่ยเป็นหิมะทั้งนั้นเลยค่ะ คนนะคะ พนักงานนะคะ ก็ต้องมากวาดหิมะออก กวาดหิมะออกข้างๆ ไอหิมะที่มันถล่มลงมา ที่มันหล่นลงมานะคะ มันก็ปกคลุมเครื่องบินเต็มไปหมดเลยค่ะ ปีกเครื่องบิน ลำตัวเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเขาจะเอาน้ำร้อนนะคะ มาฉีดที่เครื่องบินนะคะ อืม เอาน้ำร้อนมาฉีด นั่นแหละ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เราก็รอไป โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงฝรั่งเศสสักทีเนาะ คือเนี่ยลางาน สิบ วันเนี่ย หายไปละวันหนึ่งเหลือ เก้า วันนะคะ ในที่สุดก็ได้บินไปถึงฝรั่งเศสค่ะ อย่าเพิ่งปรบมือดีใจค่ะคุณขา แล้วพอไปถึงตมนะคะ กูเตรียมเงินเช็ครอบครั้งที่หนึ่งร้อยแปดว่ายังมีเงิน สองหมื่น บาทอยู่ในกระเป๋า โอเค เช็ค เอกสารครบพร้อมค่ะ ไปถึงตมฝรั่งเศส ฮัลโหล ทักทายเขา เขาก็เปิดดูวีซ่า เขาถามว่ามาเที่ยวเหรอ เขาบอก yes have a good trip ปับ ยื่นพาสปอร์ตให้ เราก็แบบเราก็ไม่ยอมไปอะค่ะ ประมาณว่ามึงมึงไม่ถามอะไรกูหน่อยเหรอ หนูมีเงินในกระเป๋านะ มีรูปหนูกับแฟนด้วยเนี่ย มีหลายรูปเลย ไม่อยากดูรูปเนาะ ปริ้นมาเยอะเลยนะ แผ่นละสิบบาท เราก็ยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วเขาก็แบบว่าเลื่อนพาสปอร์ตไปอีกแบบว่า have a good trip ประมาณว่าไปสิ ไปเถอะ ข้างหลังรออีกเยอะแยะ แต่ก็นะ กันไว้ดีกว่าแก้ ไปยืนรอที่สายพาน แล้วอยากจะบอกนะคะว่าที่สนามบินชาลเดอโกลเนี่ยไม่มีระเบียบวินัยไม่เหมือนสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยตรงที่มันเป็นสายพานเขาจะมีตีเส้นไว้เลยนะคะว่า ห้ามคนยืนเกินเส้นนี้ ให้ยืนชะเง้อไปนะคะ เป็นกระสือกำลังถอดคอนะคะ ว่าแบบว่าเออกระเป๋ากูมายังที่สนามบินชาลเดอโกลนะคะ ทุกคนไปมาลุมมาตุ้มที่สายพานค่ะ คือไปประชิดสายพานจนแบบคิดในใจว่า ถ้ามึงจะชิดขนาดเนี้ยมึงนั่งไปบนสายพานเลย นั่งไปเลยแล้วก็เนี่ยวนเข้าไปเลยจะคันนี้จะได้เห็นชัดๆเลยว่ากระเป๋าอยู่ไหนอยู่ใบไหน แล้วมันทำให้คนอะมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าทุกคนมันไปลุมลุมที่สายพานหมดนะคะ เราก็มองไม่เห็นนะคะ แต่เราก็ยืนรอจนกระเป๋าหมดแล้วนะคะ กระเป๋าฉันอยู่แห่งไหน
อยู่แห่งไหน หรือจะตา ในฝั่งคงคา
ปรากฏว่าไม่มีกระเป๋า รอจนสุดสายพานเลยไม่มีกระเป๋า เวลาที่เราไม่เจอกระเป๋านะคะ ให้ไปที่ Lost and Found เขาก็จะขอหมายเลขบาร์โค้ดซึ่งบอกว่าหนูไม่รู้อยู่ไหน หนูไม่มีค่ะ หนูไม่เห็น หนูไม่รู้ เขาก็โอเค เอาพาสปอร์ตเราไปเช็ค ถ้าเกิดหากระเป๋าเจอน่ะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เราก็ต้องให้ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเขาไปนะคะ สายการบินแอร์ฟรานซ์นะคะ ก็ให้ถุงยางชีพมานะคะ ในถุงยางชีพเนี่ยนะคะ ก็มียาสีฟัน แปรงสีฟัน ที่โกนหนวด ที่ทาจักแร้ แล้วก็เสื้อตัวใหญ่ๆค่ะ เสื้อคอกลมสีขาวเหมือนเสื้อคอห่านนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็มีกระเป๋าอะค่ะ ส่งกลับ แล้วเราก็มาค้นพบว่าไอ้บาร์โค้ดกระเป๋าเราเนี่ยนะคะ ที่เราหาไม่เจอรู้ไหมคะมันอยู่ที่ไหน คือพนักงาน ground staff อะเขาแปะไว้ที่พาสปอร์ตของเราค่ะคุณคะเอามันใช่ที่ไหม ปกติอะไอ้บาร์โค้ดอันเนี้ยเขาแปะเอาไว้ที่ตั๋วโดยสารค่ะ แต่ว่าแม่คุณ ground staff เนี่ยหวังดีค่ะ หวังดีตั้งแต่ให้ดิฉันไปปริ้นนู่นปริ้นนั่นปริ้นนี่ บางคนบอกว่าบุ้งเธอไม่สังเกตเองหรือเปล่า ก็มันอยู่ที่พาสปอร์ต เธอถือพาสปอร์ตตลอดเวลา เธอไม่เห็นเหรอว่ามีบาร์โค้ด คุณขา ตอนที่เราไปแจ้งคุณป้าว่าคุณป้าขาหนูตกเครื่องค่ะ คุณป้า คุณป้าก็บอกโอเค เอาพาสปอร์ตมา เดี๋ยวเขาจะเช็ค flight เช็คอะไรให้นะคะ คุณป้าก็ได้พาสปอร์ตของเราไป แล้วคุณป้าก็ถามหาบาร์โค้ดเรา คุณป้าก็ยังไม่เห็นนะคะว่าอีบาร์โค้ดอยู่ที่พาสปอร์ต แล้วตอนที่เราไปทำกระเป๋าหาย Lost and Found เขาก็ขอพาสปอร์ตเราไปนะคะ เพื่อไปกรอกข้อมูลอ่ะ เขาก็ไม่เห็นบาร์โค้ดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ ที่มองไม่เห็น และนี่นะคะก็คือประสบการณ์การตกเครื่องกระเป๋าหายนอนสนามบินของเราค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย